ไหนไหน
เอียงให้หมามีดูดิ
ฟันหลุดไหน อุ้ย
ไปข้างนอก
อุ้ย
อ่ะไปข้างนอกอ่ะไปข้างนอก
Smile. I can't even see. ไหนไหน
เอียงให้หมามีดูดิ
ฟันหลุดไหม อุ้ย
ไปข้างนอก
อุ้ย
อ่ะไปข้างนอกอ่ะไปข้างนอก
เกิดอะไรขึ้นคะ
ฟันหลุด
ฟันเดมี่หลุดเลยเหรอ แล้วเดมี่ทำยังไงมันถึงหลุดออกมาคะ
แปรงฟัน
แปรงฟันไหนดูสิ ฟันซี่แรกเลย เดมี่ วันนี้เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
ฟันหลุด
ฟันเดมี่หลุดเลยเหรอ แล้วเดมี่ทำยังไงมันถึงหลุดออกมาคะ
แปรงฟัน
แปรงฟันไหนดูสิ ฟันซี่แรกเลย เดมี่ วันนี้เกิดอะไรขึ้นคะ